ส่องรักแรกของพี่จีซู ผู้ชายเอาใจเก่งจีบเธอด้วยอาหาร หลังจากที่มีข่าวเซอร์ไพรส์ Blink แต่เช้าเลยนะคะ ว่าพี่จีซูค่ะกำลังออกเดทอยู่กันกับนักแสดงชาวเกาหลีที่ชื่อว่าคุณอันโบฮยอน ทำให้เหล่าบรรดา Blink ค่ะ ก็ไปตามสืบประวัติมาว่าเอ๊ะไปรู้จักกันตอนไหนนะคะ แล้วก็หลายคนค่ะเดาว่าน่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันค่ะ โดยโรเซ่ก็สนิทกันกับคุณพี่โกอึนใช่ไหม แล้วก็โกอึนค่ะก็เล่นยูมิเซลนะคะกับโบฮยอน โบฮยอนก็สนิทกันกับจินยอง จินยองเนี่ยก็เคยเป็น เอ็ม ซี ในรายการอินกิกาโยกับพี่จีซูมาแล้วด้วย โกอึนก็สนิทกันกับจินยองเพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกันค่ะ เรียกว่าคนใกล้ตัวทั้งนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าคนรอบตัวเนาะ แล้วก็เหมือนว่าเคยไปออกรายการทำอาหารมาด้วยกันกับพี่จีซูด้วยเหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ผิดค่ะ ส่วนเรื่องออกเดททางค่ายของทั้งคู่ตอนนี้ออกมา confirm แล้วนะคะว่าเป็นความจริง โดยอันโบฮยอนเนี่ยจะคอยปรับตารางงานของตัวเองค่ะ ให้ตรงกันกับวันของพี่จีซูที่เธอนั้นอยู่ที่เกาหลี แล้วก็มักจะหิ้วอาหารค่ะจากร้านอร่อยเนี่ยไปให้อยู่เสมอ คือพี่จีซูเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งนะคะกับตารางงานทัวร์คอนเสิร์ตของ blackpink ใช่ไหม แต่ก็ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนค่ะ เธอก็จะไปที่ยงซานทุกครั้ง แล้วก็หลังจากกลับจากทัวร์นะก็จะไปที่นั่นค่ะ โบฮยอนเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมาก เพราะว่ามีทั้งงานถ่ายละครแล้วก็งานวาไรตี้ แต่ก็ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนค่ะ พอถ่ายงานเสร็จก็จะรีบขับรถไปที่ยงซาน เพื่อที่จะไปหาพี่จีซูที่บ้านนะคะ ทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาร่วมกันค่ะ เห็นว่าเขาเดทกันที่บ้านของพี่จีซูนั่นเอง ตามข่าวมาได้ประมาณนี้นะคะ เรียกว่ามาทุกทางแล้วเนอะ ผู้ชายดูอบอุ่นค่ะ เห็นว่าทำอาหารเก่ง แล้วก็ยังคอยหาอาหารนะ ส่งไปให้บรรณาการให้พี่จีซูดูด้วยนะคะ ก็ขอให้รักกันมากๆค่ะ มีความสุขเนาะ blackpink ค่ะ เปิดตัวแล้วหนึ่งก็เหมาะสมกันมากๆนะคะ ตามวัย ผู้ชายเนี่ยก็อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ ส่วนพี่จีซู